นี้ครูแพรจะให้นักเรียนช่วยกันออกแบบ รางลูกแก้ว โดยออกแบบรางลูกแก้วยังไงก็ได้ ที่สามารถส่งลูกแก้วจากด้านบน ไปถึงด้านล่างได้อย่างปลอดภัยและตกลงในแก้วได้อย่างสมบูรณ์โดยไม่กระเด็นออกนะคะอ่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอรางลูกแก้วค่ะ รางลูกแก้วของหนูมีส่วนโค้งช่วยชะลอความเร็วของลูกแก้วค่ะ ลูกแก้วทั้งสามลูกเลยตกลงมาในบีกเกอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ